สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกๆ ท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล ปรบมือต้อนรับความเฮงความปังจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆ สำหรับใครที่เป็นคอหวยลาวพัฒนา ประจำวันที่ 11 ตุลาคม 2567 มาฝากกับทุกๆ คนอีกเช่นเคย เน้นย้ำว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ชอบตามไม่ชอบผ่าน ที่สำคัญที่สุดคือ ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะ ทุกคนค่ะ อุ้ยพี่น้อง ช่องอื่นเขาต้องมีอันมา เขาเอิ้นหยังนะ อันกดกิ่ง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  เออ พี่เป้คือบ่มีวะ <laughs> พี่เป้ปรบมือเอา <laughs> ก็ซ่างเนาะพี่น้องเนาะ ปรบมือก็ได้ บ่มีอันกดกิ่งเขาก็ปรบมือเอา ต้อนรับความเฮงความปังเนาะ มื้อนี้นะคะ วันศุกร์แห่งชาติอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้ขอให้ทุกคนแบบสุขสมหวัง สุขสุขขึ้นไป สมชื่อ สมชื่อวันศุกร์นะคะ วันศุกร์แห่งชาติ แห่งชาติ แห่งชาติ <laughs> ก็วันนี้นะคะ พี่เป้ก็มีแนวทางจากทางบ้าน ความเฮงความปัง เราจะไม่หยุดนะจ๊ะ เราจะไม่หยุดปัง เราจะไม่หยุดเฮง เราจะไปต่อ เราจะไม่พอส่ำนี้ <laughs> บางคนก็บอก พี่เป้หนูสู้อยู่เด้อ ว่าซั่นแหละ อ๋อ สู้ก็สู้ สะสมเจ้าสู้ ข้อยก็สู้คือกัน มื้อนี้ก็มีแบบว่า แชทลับๆ มันบ่ลับดอก ไอ้นะ มันมาฮอดพี่เป้ มันหักขึ้นหาความเว้า อันนะ วันนี้ก็มีแชท วันนี้มีแบบว่าตัวเลขสวยๆ จากทางบ้านส่งมานะคะ ความเฮงความปังมันอยู่ตรงนี้แหละทุกคน เราต้องสืบเสาะแสวงหาตัวเลขสวยๆ คลิปนี้นะคะ จะมีสองท่านจากทางบ้านนะคะทุกคนค่ะ ก็ชอบตัวไหนก็ตัวนั้นนะจ๊ะ วันนี้วันศุกร์วันที่ 11 เดือน 10 สิบ่เบิ้ลบ่ สิบ่เบิ้ลตามมื้อมันบ่ 11 แบบนี้นะพี่น้องจ๋า เมื่อมีน้องจากทางบ้านนะคะ คนเก่าคนเดิมนะคะ เพิ่นก็ส่งไลน์มาหาพี่เป้ บอกพี่เป้ ผมยังไม่ทิ้งความหวังกับแนวทางตัวเลขสวยๆ ฝากด้วยนะ เผื่อมีคนชอบ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นแนวทาง ถือว่าเป็นความบันเทิง ถืกก็โชคดี บ่ถืกก็ขออภัย พี่เป้ชอบนะคะกับตัวเลข เพราะว่ามันเป็นแหล่งข้อมูล เผื่อมันเป็นเลขที่ถืกใจเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวหาก่อน <laughs> หาก่อนว่าซั่นแหละ เพิ่นก็ส่งมานะคะ เพิ่นก็ส่งมาตัวเลขงามเด้อ งวดนี้พี่เป้ว่าโอเคเลยแหละ ตัวเลขสวยมาก เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เพิ่นก็ส่งมานะคะ เป็นเลขลาวพัฒนาความหวังเรายังมีต่อไม่รอแล้วนะเปิดว่าลาวพัฒนา 11 ตุลาคม 2567 นะคะ วิ่งรูด 7 และ 3 วิ่งรูด 7 และ 3 นะคะ ทุกคนคะฟันไปที่ 7 นะคะ ฟันไปที่ 7 เม็ดเดียว 3 4 7 3 4 ส่วนชุดเน้นนะคะ 7 4 7 3 แล้วก็มีชุดรองลงมา 4 6 4 8 3 6 4 6 8 3 4 6 8 4 7 นะคะ ส่วนชุดวินที่แบบว่าใครอยากไปจับเอง 7 3 4 6 8 นะคะ 7 3 4 6 8 งวดนี้วันนี้คุณชอบเลขตัวไหนนะคะสำหรับแอดความหวังนะจ๊ะเดินกระส่งมาให้ เป้ช่วยเชียร์หน่อยนะ บอกอุ้ยได้เสมอพี่เป้นะเรื่องเชียร์ <laughs> เรื่องเชียร์นะพี่เป้ได้เสมอนะคะสำหรับตัวเลขสวยๆเนาะนะคะ กับแอดหวังก็จะเป็น เน้นย้ำอีกรอบนะคะ 7 และ 3 7 และ 3 ฟันไปที่ 7 เม็ดเดียว 3 4 เน้น 7 4 7 3 นะคะ เน้นคือ 7 4 และ 7 3 ชุดรองลงมาก็คือ 4 6 4 8 และ 3 6 4 6 4 8 และ 3 6 ชุด 3 ตัว 4 6 8 3 4 6 8 4 7 นะคะ ทุกคนค่ะคุณชอบเลขตัวไหน วันนี้นะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปด้วยเด้อมักเลขตัวใดก็ได้ ถือว่าเป็นการแบ่งปันแนวทางแบ่งปันตัวเลขสวยๆเนาะ แบ่งปันกันนะคะ ตัวเลขมันสามารถเป็นไปได้หมดทุกตัว มันสามารถเป็นไปได้หมดทุกตัวตั้งแต่ 00 ถึง 99 ตั้งแต่ 00 ถึง 99 มันอยู่ที่ดวงเฮาดวงไผดวงมันหมานไผหมานมันเด้พี่น้องเอ้ย มีเรื่องจะเล่า ว่าเดี๋ยวคลิปนี้เอาแค่แนวทางเดียว พอมาถึงไอ้ไปปลายคลิปแล้วมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง สำหรับใครที่ชอบแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ไปขอหวยเนาะตามนั่นตามนี่ตามแบบที่แบบว่า ตามสถานที่ที่เราคิดว่าจะมาจะได้จะโดนนะทุกคน คือ เมื่อสมัย ไอ เดี๋ยวแป๊บนึง เมื่อสมัย เกือบ20 ปีที่แล้ว เมื่อสมัยเกือบ20 ปีที่แล้ว พี่เป้สิเล่าให้ฟังนิทานกล่อม ไอพี่เป้ไปเฮ็ดงานอยู่ อยุธยาบ้านแพนเนาะเสนาบ้านแพน ไอ ไปเฮ็ดในไอ้นะร้านทอง ก็สิมีแบบว่า ก็มีแบบว่าคนงานหลายเลยบัดนี้ ช่วงนั้นนะ เฒ่าแก่เพิ่นละพาไปขอหวย ตอนนั้นต้นตะเคียนอยู่แถววัด ไอ้วัดบางนมโค เป็นไปฮู้จักวัดบางนมโคหลวงพ่อปานบ่ <laughs> เพิ่นมันสิมีต้นตะเคียนอยู่สองต้นเนาะในวัดนั่นน่ะ แล้วบัดนี้ ไปนะ ก็สิมีแบบว่า ชุดไทยน่ะเต็มหนึ่ง ตู้ก็เต็มหนึ่ง เครื่องสำอางเต็มหนึ่ง แล้วบัดนี้ไปตอนกลางคืน ด้วยความที่พี่เป้นะขี้ดื้อ สิดื้อกว่าหมู่ สิหัวลั่นกว่าหมู่ แล้วไป แล้วก็พาไปเนาะ อันห้าหกคนพุ้นแหละไปหมู่นำกันนี่ ผู้นั้นกับอันนะ ถ้าถืกเลข เราก็บอกแต่บ้านแล้วแหละว่าถ้าไผถืกเลขถืกหยังให้ซื้อชุดไทย ซื้อเครื่องสำอางแบบนี้นะ ผู้นั้นก็ขอว่า ถ้าได้เลขนี่ สิซื้อชุดไทยไปให้ สิซื้อชุดไทยไปถวาย ด้วยความที่พี่เป้ไปฮอดปุ๊บ ความคิดพี่เป้เจิดจรัสขึ้นทันที จักว่าอันเจ้าแม่ลาวสิเบื่อชุดไทยก็บ่จัก จักว่าลาวอยากใส่กางเกงยีนเสื้อสายเดี่ยวก็บ่จัก <laughs> คิดเอง ต่อไปก็พี่เป้ไปก็ปุ๊บ สาธุว่าซั่นแหละ เจ้าแม่เอ้ยว่า อันหันลูกถืกเลขนี่ ลูกสิซื้อเสื้อสายเดี่ยวกางเกงยีนมาถวายพุ้นนะ <laughs> มีไผเคยคิดพิเรนทร์พิเรนทร์คือพี่เป้อยู่บ่ พี่เป้ก็บนทันที เสื้อสายเดี่ยวกางเกงยีน หมู่เขาก็ชุดไทย ชุดนั่นชุดนี่ไป พี่เป้นี่มาแหวกแนว ชุดไทย บัดนี้มื้อเลขออกบัดนี้ ว่าพูดว่ามื้อเลขออกปุ๊บ หมู่เขาน่ะเฮ้ ดีใจ ถืกเลข พี่เป้น่ะนั่งซื่อๆ อยู่ ซื่อๆ อยู่ บัดนี้เฒ่าแก่ลาวมาว่า เดี๋ยวๆ นะ กูพิจารณามึงแล้ว ทำไมมึงนั่งแบบนี้เป้ ตัวก็ซื่อๆ อยู่ เพื่อนเขาถูกหวยนะ เขาดีใจนะ เขาซื้อเลขเดียวกันเบิด แต่พี่เป้ อันเขาเอิ้นว่าซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ ซื้อขึ้น ผีบอกหน คนบอกขึ้น เขาซื้อขึ้นซื้อลง เขาซื้อสามเลขแล้วมันมีแบบตรงๆ ซื้อขึ้นซื้อลง พี่เป้ก็ซื้อตรงๆ อันตรงๆ นะของมันมันบ่ได้ แต่บัดนี้มันได้เลขขึ้น เลขขึ้นไปแต้มหนึ่ง เขาก็ดีใจ พี่เป้ก็ซื่อๆ อยู่ เราก็เลยถามว่า เอ็งนี่ต้องไปทำอะไรมาที่มันแปลกแหวกแนวจากเพื่อน เอ็งถึงเป็นคนเดียวที่ไม่ถูกหวยเราอะ แกพูดมาสารภาพมา พี่เป้ก็เลยบอกว่า อัน น้าหนูอ่ะบนว่าถ้าหนูถูกหวยอ่ะหนูจะซื้อกางเกงยีนกับเสื้อสายเดี่ยวไปถวาย หนูมีความรู้สึกว่าแกอาจจะเบื่อชุดไทยก็ได้ เพราะว่าชุดไทยมันเยอะมาก มันมีเป็นร้อยๆพันๆชุดอ่ะ แกยังไม่มีกางเกงยีนยังไม่มีเสื้อสายเดี่ยว เถ้าแก่พี่อ่ะ แกก็เลยบอกกูว่าแล้ว มึงไปไหนมาไหนนะมึงชอบแบบแหวกแนวเพื่อนตลอด <laughs> อันนี้บอกขำๆเลยต่อไปนี้พี่เป้ก็เลยคือบอกกูสิบ่แหวกแนวแล้วกูสิไปนำหมู่กูสิไหลไปตามน้ำว่าซั่นแหละ อันนี้บอกสู่กันฟังนะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับคลิปนี้กับนิทานกล่อม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ